รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ครับ ตอนนี้พร้อมเดินทางนะครับ แต่งตัวแปรงฟันเรียบร้อยแล้วครับ ทานข้าวไปเรียบร้อย เจอหมอนัดบ่ายโมงนะครับ บ่ายโมงครึ่ง เรากำลังจะเดินทาง ลืมบอกไปว่าคลิปที่แล้วว่าการเปลี่ยนแปลงก็คือเหล็ก เหล็กมันจะเหมือนว่ามันจะยาวขึ้นนะครับ ตอนนี้มันทิ่มกระพุ้งแก้มนะครับ เนี่ยทิ่มบนล่างเลยครับ ต้องเอาขี้ผึ้งแปะไว้นะครับ เนี่ย มันน่าจะยาวขึ้นมั้งเหล็กครับผม แล้ววันนี้ตอนนี้ก็จะไปหาหมอแล้วครับ ไปกัน ตื่นเต้นทุกครั้งครับ ตื่นเต้นทุกครั้งที่หมอนัด ตื่นเต้นเหมือนวิ่งกีฬา โอเคครับ ไปกันใกล้ถึงแล้วครับนิดเดียวถึงถึงแล้วนะครับ คนเยอะอ่าเสร็จแล้วฮะ สีน้ำเงินนะครับ
อากาศไว้ใต้จมูกหรือคาง
เดินทางกลับครับ
หากผู้โดยสารมีอุณหภูมิร่างกายสูงเกินกว่า สามสิบเจ็ดจุดห้า องศา โดยเว้นระยะห่างระหว่างกัน ลดการโปรดใช้บริการขบวนถัดไป ในกรณีที่ผู้โดยสาร
สวัสดีครับ มาแล้วครับ ถึงเวลานัดหมอแล้วก็ไปมาแล้ว มาถึงสักพักแล้วก็นั่งกินข้าวครับก๋วยเตี๋ยววุ้นเส้น แล้วก็แปรงฟันแล้วก็มาอัปเดตนะครับผม ไปถึงหมอก็เออเลือกสีเลือกสียางฟันนะครับ ของผมเป็นดูเป็นสีน้ำเงินนะครับ แต่ไอ้น้ำเงินแบบแบบที่เขาใส่กันมันหมดครับ ก็เลยเอาแบบน้ำเงินข้างเคียงนะครับ หมอบอกว่ารอบนี้ลวดลวดเหล็กนะฮะลวดมันอาจจะใหญ่ขึ้นนะครับ แล้วเราก็ถามว่ามันเจ็บไหมครับ เขาบอกว่าครั้งที่แล้วเจ็บไหมคะ ผมก็บอกว่าอืมเจ็บ เขาบอกว่าอืมก็ตึงๆหน่อย ไม่เจ็บนะครับ ไม่เจ็บแต่จะตึงๆข้างล่างฮะ ข้างล่างนี่ตึงหน่อย ทำอย่างเงี้ย ทำอย่างเงี้ยรู้สึกมีความรู้สึกได้เลยครับ แต่ก็มาถึงก็กินกินได้ครับ กินข้าวได้ปกติ วันต่อไปไม่รู้นะครับ เดี๋ยวค่อยมาอัปเดตให้ฟัง ก็ทำเสร็จก็สอบถามหมอนะครับ หมอบอกว่าตอนนี้นะต้องนัดถอนกับผ่าฟันคุดแล้วนะ ฟันคุด ไม่รู้ว่าจะเจ็บหรือเปล่าแบล็กเก็ตหลุดเนี่ย หมอยังไม่ติดให้นะครับ หมอจะติดหมอบอกว่ายังไม่ติดให้นะคะเขาเขาจะติดตอนที่ถอนฟันคุดออกก่อนเขาถึงจะติดให้ไม่รู้ว่าเพราะอะไรก็ไม่รู้นะครับน่าจะเป็น แผนการของเขาพอพอเสร็จทำไวมากนะครับหมอปรับไวมากครับ คนเยอะคิวเยอะ เราไปก็บ่ายโมง ยังไม่ถึงครึ่งนะครับเรานัด บ่ายโมงครึ่ง คนเยอะเร็วครับ เราก็ต้องดูอาการกันต่อไปนะฮะด้านบนนี่ไม่ไม่ไม่ค่อยรู้สึกแล้วนะฮะ ตอนนี้นะครับตอนนี้บน ยังธรรมดาครับตอนนี้ยังไม่รู้สึกอะไรเนี่ยรู้สึกแต่ข้างล่างแถบล่าง รู้สึกแต่แถบล่างเวลาเรา อย่างเงี้ยครับ ทำอย่างเงี้ยรู้สึกข้างล่างครับ เม้มปากอย่างเงี้ยครับข้างล่างนะฮะเนี่ย รู้สึกเจ็บนิดๆอ๋อแล้วก็ปรึกษาเรื่องเหงือกนี่นะฮะ เหงือกนี้ ถามถามหมอว่าหมอครับ เหงือกเนี่ย รู้สึกว่ามันจะล่นหรือเปล่าครับหรือว่ามันแก้อะไรได้ไหมเขาบอกว่าใช่ค่ะมันล่นไปแล้วค่ะ คือเหงือกมันจะไม่ เหงือกมันจะไม่เพิ่มขึ้นมาอีกแล้วนะคะ บอกว่าพยายามจะทำให้มันล่นไปพยายามจะทำให้มันล่นไปกว่านี้ ก็ตอนแรกๆอาจจะแปรงแรงนะคะเนี่ย เนี่ย ตรงเนี้ย ดูดิ มันเสียวนะครับอาจจะแปรงแรง อืม หมอบอกว่ามันมันเหงือกมันจะไม่สร้างตัวเองแล้วนะครับมัน อายุมากแล้วหรือเปล่าก็ไม่รู้ มันจะไม่งอกขึ้นมาอีกแล้วนะครับ หมอบอกว่าพยายามอย่า อย่าทำให้มัน อย่าทำให้มันล่นไปกว่านี้ แล้วก็นัด นัดนะครับนัดเป็นเดือนหน้านะครับ นัด นัดถอนฟันเลยครับกะว่าจะถอน ฟันคุดบนล่างเลยครับสองซี่ไม่รู้จะไหวหรือเปล่า แต่สอบถามแล้วส่วนมากเขาจะถอนแบบว่าสองซี่เพราะว่าเวลาหมอฉีดนะครับเขาจะฉีดให้มันชาไปข้างเดียวเลยเราก็จะได้ถอนสองซี่เลยนะครับ ให้มันชาไปข้างเดียว ค่าปรับเครื่องมือครั้งที่สองนะครับ ก็พันห้าครับพอเสร็จก็นัดอีกเดือนหน้านะครับต้องปรับด้วยแล้วก็ต้องถอนด้วยแต่เขาบอกต้องถอนก่อนนะครับถอนวันที่นัดหมอว่าวันที่สิบหกนะครับถอนวันที่สิบหกแล้วก็ปรับเครื่องมือวันที่ยี่สิบหกครับปรับเครื่องมือวันที่ยี่สิบหก เราค่อย เดี๋ยวคลิปหน้าผมมาอัปเดตให้ดู ให้ฟังกันนะครับ โอเคครับสวัสดีครับ เห็นไหมเห็นไหม สี สีอะไรเอ่ย น้ำเงินนั่นแหละโอเคน้ำเงินนั่นแหละครับ
Okay. Yeah.